สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้ห้ามพลาดเพราะเราจะมาวิเคราะห์เกี่ยวเรื่องการสร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวเอง และแรงบันดาลใจที่จะส่งเสริมเต็มเติมเติมเต็มให้กับตัวเองสร้างความสำเร็จ วันนี้ดรสมชายหัตถชลีลหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด จะมาให้ความรู้ทุกแง่ทุกมุมครับ สวัสดีครับ ดรสมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คือต้องต้องยอมรับว่าวิถีชีวิตคนปัจจุบันนี้นี่บางทีใช้ชีวิตแบบเลื่อนลอย ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีความหวัง ไม่มีกำลังใจ ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยไอ้ตรงนี้มันจะทำยังไงให้ชีวิตมันเขาเรียกว่ากระตือรือร้นขึ้นมาสักสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับก็มีสิ่งที่ผู้คนมักจะถามมาว่าเอ๊ะแล้ววันนี้อยู่ไปวันวันหนึ่ง
ครับ
จิตใจมันไม่มีความรู้สึกอยากเลยอืมนะ
ไม่ฮึกเหิมไม่อะไรเลยเออ ครับทำยังไงตรงนี้
เอ่อสิ่งที่เราเองเนี่ยขาดหายไปเพราะบางครั้งขาดแรงกระตุ้นนะครับ
อืมอืม
บางครั้งมีแรงกระตุ้นก็ไม่ตื่นเต้นด้วยเหตุผลเพราะว่าไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้
อืม
นะ แล้วบางครั้งรู้สึกว่าเชื่อตัวเองทำได้ แต่ก็อาจจะเจออะไรมาจนกระทั่งบอบช้ำมาจนกระทั่งทุกข์มาเยอะก็ขยาดกลัว
ขยาดไปนะไง อื
ความกลัวเนี่ยนะทำให้คนไม่กล้า
ม ครับ
นะครับเหมือนเราลองบอกว่าเราลื่นล้มบ่อยๆตรงนี้มาทีไรก็ล้มทุกที
เสียวๆแล้วเดินผ่านต้องหลบๆแล้ว
อ่ามันก็ อ่าก็ไม่กล้าละ
เออ
หรือว่าเดินไปตรงนี้ระวังนะต้องมีอันตรายทีไรก็กลัวละระวังทุกทีเลย
อืม ครับ เออ
หรือเขาบอกว่าขับรถไปโค้งนี้นะระวังนะ เขียนว่าโค้งอันตรายเนี่ย
เกรงเลย
จากเคยกล้าๆเนี่ยถอนคันเร่งเลย
เออ
<laughs> นะ
<laughs> มือสองมือเลย
เอ่อก็ก็กลัวเห็นไหมแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
เออ ครับ
อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับที่ผมพูดให้ฟังถึงเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ย มันไม่ได้ว่าเกิดขึ้นแล้วไม่มีความหมายนะครับมันทุกขั้นตอนจังหวะชีวิตเนี่ยมีความหมาย
อืม
แล้วก็มักจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจนกระทั่งคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะแล้ว เราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรแล้วเราก็จะมักจะจำเรื่องเหตุการณ์ที่มันร้ายๆซะด้วยเหมือนเราพูดถึงเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยเราจะจำได้ แต่เรื่องเหตุการณ์ดีๆไม่ค่อยจำหรอก
ครับ
นะครับในชีวิตนะฮะ
อืม
ต้องถามท่านว่าวันนี้ท่านวิเคราะห์ตัวเองว่าอย่างไรนะครับในแง่ของการดำเนินชีวิตถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าโดยโครงสร้างโดยสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยองค์ประกอบมีอะไรบ้างที่เป็นชีวิตเราองค์ประกอบชีวิตเราเนี่ยที่จะดำเนินอยู่อย่างมีความสุขไม่มีความสุขนะมีสองสามอย่างนะครับต้องพูดอย่างนี้ครับ
ครับ
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพ
อืม
นะถ้าวันนี้สุขภาพเราดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งปัจจัยละเป็นต้นทุนของเราละ คือชีวิตเราเนี่ยดำเนินดำเนินอยู่ได้เนี่ยต้องดูเรื่องสุขภาพก่อน เรามักจะคิดว่าเอ๊ะเราจะป่วยไหมถ้าเราไม่คิดเรื่องป่วยหรือไม่เห็นคนป่วยเราก็จะไม่คิดเราก็ชีวิตผ่านไปวันๆหนึ่งก็ไม่สนใจอะไรเพราะยังไม่ป่วยนี่ถูกไหมครับ
ครับ เออ
เรื่องที่สอง เรื่องของเวลา
ฮะ
นะวันนี้คนเราเนี่ยนะใช้เวลาแล้วก็อาจจะไม่คิดถึงคุณค่าของเวลาเห็นไหมผมพูดเมื่อครู่ว่าเรื่องสุขภาพและก็เรื่องที่สองเรื่องเวลาทั้งสองเรื่องเนี่ยบางคงบางครั้งคนไม่ค่อยรู้หรอกว่าถูกปล้นทุกวัน
อืมอืม อืม
อย่างบางทีเราเขาชวนไปนู่นแล้วก็ไปเขาให้เราไปทำนี่เราก็ไปแต่ทุกครั้งที่เราไปทำกิจกรรมและทุกครั้งที่เราไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มันมีเรื่องของต้นทุนเรื่องเวลาที่เราหายไป
ครับ
อาจจะถูกโดนปล้นไป
เออ
ไปดูหนังก็เสียเวลา สองสาม ชั่วโมงไปเดินห้างสรรพสินค้าก็ต้องเสียเวลา สองสาม ชั่วโมงแต่ไปแล้วได้อะไรหรือไปแล้วมีวัตถุประสงค์อะไรบางครั้งทำแล้วไม่ก่อเกิดประโยชน์มันก็ขาดทุนไป
อืม ฮะ
ก็เสียไปเห็นไหมฮะ
ครับ
และเรื่องที่สามคือเรื่องอะไรครับเงินในกระเป๋าครับ เพราะคนเราเนี่ยที่บอกว่าอยู่ได้ด้วยเรื่องสามเรื่องนี้ ถ้าไม่มีเงินเนี่ยยังไงก็มีความสุข ถ้ามีเงินเนี่ย ยังไงก็มีความสุขแต่ถ้ามีเงินแล้วสุขภาพไม่ดีก็อาจจะก็ยังดีกว่า
ครับ
เพราะแม้จะทุกข์แต่ก็ยังอยู่ใต้ร่มเงาที่มันร่มเย็นเพราะมีเงิน
ยังมีเงินมั่ง เออ
<laughs> นะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินเนี่ย
เออ
ร่างกายไม่ดีเหมือนอยู่กลางแดดกลางแจ้งมันรู้สึกมันทรมานไปหมดร้อนรุ่มกุ้มใจ
ครับ
นะแล้วร่างกายก็ไม่ดีอีก
ฮะ
แล้วลำบากนะเพราะมันไม่มีเงินไง
อืม ไม่มีเงิน
อ่านะพอไม่มีเงินอยู่ในที่กันดารสุขภาพไม่ดีเวลาชีวิตจะสั้นลงไหม
ก็สั้นลงเพราะเราเครียดเออเออ
อ่ามันสัมพันธ์กันหมดเห็นไหมเพราะเนี่ยถ้าเราเข้าใจองค์ประกอบสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสัมพันธ์กันเนี่ยแล้วมันเป็นประโยชน์กับเราเราต้องคิดก่อนว่าคุณค่าของเราเนี่ยชีวิตเราที่เรายังดำเนินอยู่เนี่ยสามสิ่งเนี้ย เรายังเห็นประโยชน์ไหม
อืม
นะทั้งสามสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์ที่ทำให้เป็นชีวิตเรา
ครับ
แล้วถ้ามันยังมีคุณค่าอยู่เอาก็ต้องคำนวณสิครับงั้นเวลาที่เราเหลืออยู่เหลือเท่าไหร่เงินในกระเป๋าเรามีไหมสุขภาพเรายังดีไหม
อืม
ทุกท่านครับถ้าเราบอกว่าวันนี้เงินก็ยังไม่ได้ขาดสนยังใช้อยู่ได้ยังมีอยู่ได้สุขภาพก็ยังแข็งแรงลองนึกถึงคนที่นั่งเก้าอี้วีลแชร์สิครับที่เขาไม่แข็งแรงเนี่ยหรือล้มหมอนนอนเสื่อเนี่ยเขาบอกโอ้ยเงินฉันไม่อยากได้หรอกแต่ขอให้ลุกขึ้นดีมีความสุขดีกว่า
อืม ครับ
วันนี้หลายคนบอกโอ้ยได้ขับรถ เขาบอกว่าขับรถนี่มันเหนื่อยนะต้องขับทั้งวันเลย
เออ ฮะ
ถ้าไปถามคนถามแท็กซี่แท็กซี่บอกโอ้ยเหนื่อยจังเลย
สบาย <laughs> เออ
ไม่ถ้าบางคนบอกเหนื่อยจังเลย แต่บางคนบอกโอ้ยสบายชีวิตนี่ไม่งั้นไม่เลือกหรอกมันก็มีสองกลุ่มครับผมเคยนั่งแท็กซี่บางครั้งนั่งลงมาจากสนามบินถามแท็กซี่ว่ามีความสุขไหมเขาบอกมีความสุขสิ
ครับ ครับ เออ
อ่าเราจะรู้เลยบางคนมีความสุขบางคนมีความทุกข์บางคนขึ้นรถก็บ่นตั้งแต่เริ่มขึ้นโอ้ยมันลำบากเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีเรารู้เลยครับว่าจิตใจเขาเป็นยังไง
แล้วแต่คน ครับ
ก็อยู่ในสภาพที่ต่างกันบางคนชอบรักก็รู้สึกมีความสุขกับงานนั้น
อืม
อย่างนี้ครับทุกท่าน ถ้าเมื่อไหร่ที่งานเราทำเนี่ยรู้สึกพึงพอใจแล้วรักกับสิ่งเหล่านั้น รู้สึกก็มีความสุขก็ต้องเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่าถ้าไปถามคนที่ไม่มีปัญญาจะขับรถเนี่ยอยากจะมีโอกาสขับรถจะตาย
ครับ
แต่ถามคนที่ขับรถทุกวันบอกว่ามันน่าเบื่อ
อืม
แต่ถ้าไปถามคนที่อยากจะขับรถแล้วไม่มีโอกาสจะขับรถเขาบอกว่าเปลี่ยนกันไหมคุณมานั่งอย่างฉันฉันไปขับรถมา <laughs> เขาก็อยากจะขับดูไหม หรือไปถามคนที่ไม่มีเงินเขาบอกฉันอยากมีเงินแต่ส่วนคนมีเงินเขาบอกว่าเงินฉันเหลือเยอะแล้วแต่ทุกวันนี้อยากได้สุขภาพอยากมีเวลาในชีวิตอยากมีเวลาของตัวเองเห็นไหมก็มีความอยากไม่เหมือนกัน
ก็อยากคนละอย่างไป ไม่มีจุดจบอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของตัวเราแล้วแล้วเรารู้สึกพอใจกับสิ่งที่เราเป็นนะ
ฮะ อืม
เราต้องถามว่าแล้วเวลาเงินสุขภาพเรายังดีอยู่ไหมแต่ผมให้อย่างนี้เลยครับถ้าสุขภาพยังดีเวลาเรายังเหลือเยอะคนเราเกณฑ์เฉลี่ยอายุเจ็ดสิบห้าปีถ้าวันนี้เรายังเหลืออีกกี่ปียังไม่ถึงเจ็ดสิบห้าก็ถือถือว่าเวลาที่เหลืออยู่ยังมีค่าต้องนึกด้วยว่าเราจะยังอยู่ตรงเนี้ยเพื่อทำอะไร
อืม ครับ อ่า
เราจะใช้เวลาของเราทำสมมุติว่าพรุ่งนี้เราจะต้องตายเนี่ยเราจะนอนไหมคืนนี้
ก็นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเห็นไหมก็ต้องใช้เวลาทุกวินาทีรีบโทรคนนู้นคนนี้มาหาหน่อย
<laughs> กังวล เออ
เวลามันจำกัด
ครับ
และมันต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า
เออ
แต่วันนี้คนเราส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เวลาให้คุ้มค่าก็เสียเวลาช่างมันไปนั่งฆ่าเวลาหน่อยไปดูหนังฆ่าเวลาหน่อยไปนั่งฟังเพลงจิบกาแฟหน่อยไปคุยกับเพื่อนหน่อย
ฮะ
มันก็ไม่ก่อเกิดอีกสองส่วนอยากให้ท่านคิดอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เหลือของเราในชีวิตนั้นมีคุณค่าแค่ไหนแล้วมันไปสัมพันธ์ทำให้ก่อเกิดประโยชน์เรื่องสุขภาพดีไหมทำให้เงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นไหม ถ้าคิดอย่างนี้เป็นปุ๊บท่านต้องคิดก่อนว่าแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าต้นทุนเวลาของเรายังมีเนี่ยนะครับต้องคิดก่อนว่าเวลาของเรายังเหลืออยู่ถ้าเกินเจ็ดสิบห้าปีล่ะสุขภาพดีร่างกายดีอะไรเกิดขึ้นเห็นภาพไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบของสิ่งที่ต้องคิดต่อว่าแล้วถ้าสุขภาพดี
อืม ครับ
เวลาเราก็มี เวลาที่เราใช้เนี่ยเอาไปทำยังไงให้สุขภาพเราดี
ก็คือต้องมาให้มันมีประโยชน์มากมากขึ้น
อ่าเราต้องคิดก่อนว่าเราเห็นคุณค่ากับเวลาเราไหม
เออ ครับ
ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพว่า
ให้ให้ความสำคัญกับมันอ่า
ต้องนึกก่อนว่าเวลาเวลาของเราในชีวิตเนี่ยยังมีเนี่ย เราเห็นคุณค่าไหมเราจะใช้ประโยชน์กับเราอย่างไร
อืม
นะเพราะบางคนอาจจะลืมไปว่าฉันมีเวลาแต่ฉันไม่ได้คิดถึงเวลาเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออแล้วก็นั่งท้อแท้แล้วก็บอกว่าชีวิตนี้
มีเวลาแต่ไม่ได้ทำอะไร เออ
ไปถามเศรษฐีที่บอกว่ามีเงินล้นฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าโอเคคุณจะเอาเงินผมไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเปลี่ยนเวลาให้ผมนะอีกสักยี่สิบปีผมพอใจมากเลย
เออ ฮะ
ถูกไหม
ฮะ
เขาก็ยอมจ่ายเงิน
ครับ
แต่ถ้าไปถามคนจนบอกไม่รู้อยู่ไปทำอะไรอยู่ไปวัน
เอางี้เดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยเอ่อดรชัยนะระหว่างเศรษฐีนะ
ๆอ่า อ่า
การใช้เวลากับคนจนการใช้เวลาเนี่ยมันมีความต่างกันตรงไหน
ก็ไปดูครับคนรวยบอกว่ามีเวลาทุกวินาทีจะใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าเลย แต่คนจนก็บอกว่าอยู่ไปวันๆใช้คำว่าอยู่ไปวันๆนะเพราะว่าทำงานไปวันๆเนอะอยู่ไปวันๆไง
อืม อืม เออ อืม
แต่พออยู่ไปวันๆก็เลยไม่เกิดคุณค่าเพราะไม่เกิดคุณค่าก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
มันก็ไม่รวย
ก็เลยไม่แค่ไม่รวยนะครับมันก็ท้อแท้ไง
ครับ
เพราะไอ้สิ่งที่ไม่เห็นคุณค่าเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นภาพว่าผมกำลังชี้ประเด็นว่า
เออ
วันนี้ท่านต้องเห็นคุณค่าของเวลาท่านก่อนเมื่อไหร่เห็นคุณค่าปุ๊บท่านจะนึกถึงแรงบันดาลใจเออถ้าอย่างนี้เราต้องทำอะไรในชีวิตว่าถ้าเวลาของเราเหลืออยู่เราจะทำอะไร
อืม
นะถ้าเรานึกถึงคุณค่าของเวลาว่าเอาละถ้าเราบอกว่าเราเหลืออีกสิบปียี่สิบปีแต่ถ้าเกิดเราบริหารเวลาที่ดีจากนี้ไปอีกยี่สิบปีสมมติตอนนี้ห้า สิบอย่างผมเนี่ยเอายกตัวอย่างตัวผมเองเลย
อ่า
ผมบอกผมอยู่ตอนนี้ผมห้าสิบ
ห้าสิบ อ่า
ผมจะทำยังไงถ้าอีกยี่สิบห้าปีผมต้องตายผมบอกเอ๊ะถ้าเกิดผมไม่อยากตายผมจะทำไงผมมาตั้งเป้ายี่สิบห้าปีทำไมเนี่ย ผมก็ต้องตั้งเป้าร้อยปีสิ
อืม
อ่าถูกไหม
อืมเผื่อไว้
เพราะผมมีแรงบันดาลใจที่อยากจะอยู่ร้อยปี
ครับ
ถ้าผมมีเงินแล้วผมรวยแล้วผมก็อยากอยู่นานๆอ่าเห็นไหม
ดูนานๆหน่อย เออ
อ่ะ เพราะฉะนั้นมันสัมพันธ์กันนะครับท่านผู้ชมท่านต้องฟังต่อเรื่อยๆนะเดี๋ยวท่านจะเข้าใจคิดตามผมนะ
เออ
เมื่อมีเวลาเราจึงอยากอยู่เพราะเรามีเงินแต่ถ้าไม่มีเงินเราก็ไม่ได้อยู่ไปทำไม
ครับ
แต่ถ้าเรามีเวลาแล้วเราบอกถ้างั้นไม่อยากอยู่ก็ยกเวลาคนอื่นสิเสียดายไหม
อืม
ถ้าเสียดายงั้นกลับมาคิดใหม่งั้นเวลาที่เหลือจะทำอะไร ทุกท่านครับถ้าวันนี้ท่านยังมีเวลาของตัวเองอยู่ยังเหลือเวลาอยู่ลองคิดทบทวนครับอย่างผมเนี่ยผมบอกผมห้าสิบผมเหลือยี่สิบห้าปีถ้าเกณฑ์เฉลี่ยคนไทยเจ็ดสิบห้าปีตายเอ๊ะอย่างนี้ผมยี่สิบห้าปีผมต้องวางแผนผมทำอะไรบ้างคิดทุกปีเลยนะจะปีนี้ทำอะไรปีนี้ทำอะไร
ครับ
แต่ถ้าผมเอาเวลาของผมที่เหลือในยี่สิบห้าปีเนี่ยวางแผนให้เป็นในแต่ละวันเนี่ย
เออ
ไปทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรง ทำยังไงเงินในกระเป๋าเพิ่มพูนขึ้น ถ้าร่างกายแข็งแรงเงินในกระเป๋าเพิ่มพูนขึ้นถามว่าผมจะอยู่ต่อได้ยี่สิบห้าปีไหมมันจะกลายเป็นร้อยได้ไหม
อืมก็อาจจะเป็นได้เออ
อ่ะมันก็เป็นไปได้
ครับ
ถ้าผมตั้งเป้าเวลาผมไปหาหมอผมไม่ถามหมอว่าหมอครับวันนี้ผมร่างกายแข็งแรงไหมหมอบอกก็ดีอยู่แล้วผมบอกหมอครับยังไม่พอถามหน่อยนะครับถ้าสุขภาพผมเป็นอย่างนี้ตรวจเลือดแล้วผลอย่างเงี้ยถ้าผมจะอยู่ร้อยปีผมต้องแก้อะไรไหมเออถ้าถ้าบอกจะอยู่ร้อยปีต้องกลับมาปรับลองคิดใหม่ต้องดูใหม่งั้นคุณต้องลดน้ำตาลลงมาอีกคุณต้องลดไขมันลงมาอีกเห็นไหม
อืม อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดบอกก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ
ฮะ
มันก็อยู่ในค่าเฉลี่ยแหละแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้จะอยู่ร้อยปีคุณต้องลดลงมาอีก
ฮะ
เห็นไหมมาตรฐานสูงขึ้นเพราะฉะนั้นท่านครับถ้าวันนี้ท่านอยากรวยขึ้นอยากมีเวลาที่เหลือในชีวิตมีความสุขและมีสุขภาพดีวันนี้ท่านมีกำลังใจท่านมีแรงบันดาลใจไหม
ครับ
ที่อยากจะอยู่
สำสำคัญมากตรงนี้ดรนะการสร้างมูลค่าเพิ่มเพราะส่วนใหญ่คนน่ะชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
อ่า อืม
ไม่รู้จักสร้างมูลค่าเพิ่มทางเรื่องเวลาที่มีอยู่
ครับ
ก็ปล่อยมันทิ้งไปทิ้งไป คราวนี้จะให้เขาสร้างมูลค่าเพิ่มเวลาที่มีอยู่ที่เหลืออยู่เนี่ยทำไง
ผมกำลังบอกเลยครับว่าวันนี้ถ้าท่านมีกำลังใจและเห็นคุณคุณค่าตรงนี้เหมือนที่ผมกำลังบอกว่า
อืม เออ
วันนี้ท่านเห็นคุณค่าเวลาที่เรามีไหม
ครับ
ถ้าเรามีเวลาและเราอยากจะเปลี่ยนเวลาของเราให้เกิดเป็นคุณค่ากลับมาหาเรา
อืม
ก่อเกิดประโยชน์เรื่องของเงินก่อเกิดประโยชน์เรื่องของสุขภาพที่ดีเมื่อนั้นเวลาเราก็จะเพิ่มขึ้นเพราะถ้าเราไปเน้นเรื่องสุขภาพเอาเวลาของเราแทนที่จะไปเที่ยวเตะเอาไปออกกำลังกายเอาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจเอาเวลาไปทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์เรื่องของคุณค่าเรื่องของสุขภาพและเงินที่เพิ่มพูน
ครับ อืม
เดี๋ยวเวลามันก็จะเพิ่มขึ้นเองแล้วเป็นเวลาที่มีคุณค่าด้วย
อืม
ถามว่าที่ทำนี้เพื่ออะไรอย่างน้อยสุดครับวันนี้ท่านคิดว่าอยากให้มีชีวิตที่ดีและมีความสุขมากกว่านี้ไหมความสุขท่านคืออะไรหายใจครับ อยากสบายอยากรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอ่าครอบครัววนมีเงินใช้
ครอบครัวอบอุ่นอ่าครับ อืม
อยากได้รถอยากได้บ้านอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นสิ่งเหล่านี้แหละครับต้องคิดถึงเป้าหมายก่อนว่าเราอยากได้อะไรเมื่อสิ่งที่เรามองไปข้างหน้าแล้วอยากได้
อืม
มันคือแรงผลักดันที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นสู้ ว่าเราต้องเปลี่ยนชีวิตเองไปสู่ตรงนี้ให้ได้
อืม ครับ
และอะไรอีกครับที่เราลุกต้องลุกหนีก็เพราะความยากลำบากที่เราเป็นเนี่ยเขาบอกแรงผลักดันกับแรงดึงดูดมีอะไร ถ้าวันนี้เป้าหมายที่เรามองไปข้างหน้าโอ้โหถ้าเราได้ถึงตรงนี้จะดีมาก
อืม
จงนึกถึงเป้าหมายนั้นเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เราวิ่งไปหา และแรงผลักดันทำยังไงต้องหนีความจน
ครับ
มันจะดันเราเราต้องหนี
อย่าอย่าไปจมกับคำว่าจน
อ่า
เราต้องหนีความจนอ่า
หนีพอหนีก็แรงผลักดันเราวิ่งไปหน้า
ครับ
นี่ครับเมื่อแรงบันดาลใจเกิดขึ้น ผมอยากให้ดูสไลด์นี้ครับ
เออ
แรงบันดาลใจเดี๋ยวเราจะพูดต่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้า
อ่าครับ
เบรกหน้ายาวๆเลยเราจะพูดถึงการต่อเนื่องเลยว่าเราจะสร้างความสำเร็จสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด